เจริญพรก็มาฟังในคลิปที่สอง คลิปที่สองนี้ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วนะ พระพุทธเจ้าดำรัสนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่มีเสนาสนะไม่พึงเข้าอยู่จำพรรษา พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ ภิกษุใดฝ่าฝืนต้องอาบัติทุกกฎ ดังนี้ เพราะเหตุนั้นเมื่อใกล้ฤดูฝนจวนถึงการจะเข้าพรรษาถ้าได้เสนาสนะนั่ง ถ้าได้เสนาสนะนั้นก็ บุญละ ถ้าไม่ได้ ก็ จำต้องแสวงหาหัตถกรรม แสวงหาหัตถกรรมทำ เพื่อไม่ได้หัตถกรรมก็ฟัง ทำเสียเอง ก็พึงทำเสียเองประมาณนี้ ภิกษุไม่มีเสนาสนะไม่ควรเข้าอยู่จำพรรษา นี่เป็นธรรมดาประเพณีเพราะเหตุนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นชื่อว่า เรา จำจะต้องขอหัตถกรรมจึงห่มจีวรเข้าไปสู่พระนครเวลาเย็น ยืนอยู่ที่ประตูเรือนของเศรษฐี นางทาสีหัวหน้าถือหม้อน้ำกำลังเดินไปท่าน้ำ เห็นเหล่าพระปัจเจกพุทธเจ้าเดินเข้าพระนคร เศรษฐี รู้เหตุที่พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นมาแล้ว ก็กล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่เวลาโปรดไปเถิด ลำดับนั้นทาสีหัวหน้าถือหม้อน้ำจะเข้าไป เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นกำลังเดินจากพระนคร จึงลดหม้อน้ำลงแล้วว่าอย่างนอบน้อม เผยปากถามว่า ทำไมหนอพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย พอเข้าไปแล้วก็ออกไป ท่านตอบว่า เราพากันมาก็เพื่อขอหัตถกรรมงานสร้างกุฏิสำหรับ อยู่จำพรรษา นางจึงถามว่า ได้ไหมล่ะเจ้าข้า ท่านก็เลยตอบว่าไม่ได้ดอกอุบาสิกา นางจึงถามว่า จำเป็นหรือที่คนใหญ่ๆเท่านั้นจึงจะทำกุฏินั้นได้ หรือแม้คนยากจนก็ทำได้ ท่านตอบว่าใครๆก็ทำได้ นางจึงกล่าวว่า ดีล่ะเจ้าค่ะ พวกดิฉันจะช่วยกันทำขอโปรดรับอาหารดิฉันในวันพรุ่งนี้นะเจ้าค่ะ นิมนต์แล้วก็ถือหม้อน้ำพักไว้ที่ทางท่าน้ำที่มาแล้ว กล่าวกับนางทาสีทั้งหลายว่า พวกเจ้าจงอยู่ตรงนี้กันนะ เวลาที่ทาสีเหล่านั้นมาก็กล่าวว่า พวกเจ้าทั้งหลายพวกเราจะทำงานเป็นทาสีสำหรับคนอื่น กันตลอดไปหรือว่า อยากจะพ้นจากการเป็นทาสี ที่เราเป็นทาสีของเขา เหล่าทาสีก็ตอบว่า พวกเราอยากพ้นเสียวันนี้นี่แหละ แม่เจ้า นางจึงกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น เหล่าพระปัจเจกพุทธเจ้า500องค์ที่ยังไม่ได้หัตถกรรม เราก็นิมนต์ ให้ฉันในวันพรุ่งนี้แล้วพวกเจ้าจงให้สามีของพวกเจ้า ให้งานหัตถกรรมเสียวันหนึ่ง เหล่าทาสีก็รับว่าดีละ แล้ว บอกพวกสามีเวลาที่เขาออกมาจาก ดงเวลาเย็น สามีเหล่านั้นรับปากแล้วมาประชุมกันที่ประตูเรือนทาสีหัวหน้า ครั้งนั้น ทาสีหัวหน้าจึงกล่าวว่า พ่อทั้งหลายพรุ่งนี้พวกเจ้า จงถวายหัตถกรรมแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายด้วย แล้วบอกอานิสงส์พร้อมกับ ขู่คนที่ไม่อยากจะทำด้วย โอวาทอันหนักหน่วง ให้ทุกคนยอมรับ รุ่งขึ้น นางถวายอาหารแก่เหล่าพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วให้การ นัดหมายแก่ลูกทาสทุกคน ทันใดนั้นเองลูกทาสเหล่านั้นก็พากันเข้าป่า รวบรวมทัพพระสัมภาระแล้วสร้างกุฏิทีละหลังเป็นร้อยๆหลัง จัดบริเวณมีที่ จงกรมเป็นต้น วางเตียงต่างน้ำฉันน้ำใช้เป็นต้นไว้ และจึงอาราธนาพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายให้รับปฏิญญาที่จะอยู่จำพรรษาณที่นั้นตลอดไตรมาส พร้อมทั้งให้จัดเวรถวายอาหาร ทาสีผู้ใดไม่อาจ ถวายใน วันเวรของตนได้ทาสีหัวหน้าก็จะ นำอาหารจากเรือน ของตนถวายแทนทาสีผู้นั้น ทาสีหัวหน้าบำรุงมาตลอดไตรมาสอย่างนี้ ครั้นสิ้นการเข้าพรรษาแล้ว ก็ให้ทาสีคนหนึ่ง จัดผ้า สาตกะคนละผืนรวมเป็นผ้าสาตกะเนื้อหยาบ500 ผืน นางให้เปลี่ยนแปลงผ้าสาตกะเนื้อหยาบเหล่านั้น ทำเป็นไตรจีวรถวายพระปัจเจกพุทธเจ้า500 องค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายไปสู่เขา คันธมาศ ทางอากาศทั้งที่ทาสีเหล่านั้นเห็นอยู่นั่นแหละ ทาสีเหล่านั้นทุกคน ทำกุศลตลอดชีวิต ก็บังเกิดในเทวโลก ส่วนนางทาสีผู้เป็นหัวหน้า เมื่อจุติจากภพนั้นแล้วก็มาบังเกิดในเรือนของหัวหน้า ช่างทอหก ไม่ไกลกรุงพาราณสีต่อมาวันหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้า500 องค์โอรสพระนางปทุม วดี คือต่อมาในพุทธ ปาฐกาลนี้ พระนางปทุม วดีมาบังเกิดเป็นพระอุบลวรรณาเถรี ที่พระเจ้ากรุงพาราณสีนิมนต์ไว้ มาถึงประตูพระราชนิเวศไม่พบ คนใดๆที่จะดูแลจึงกลับออกไปทางประตูกรุง ไปยังหมู่บ้านช่างทอหกนั้น หญิงผู้นั้นเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายนึกเอ็นดู ก็ไหว้ หมดทุกองค์แล้วถวายอาหาร พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายฉันอาหารเสร็จแล้วก็ไปสู่เขาคันธมาศอย่างเดิม ติดตามใน คลิปต่อไปขอเจริญพร